สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องระบบสกิล Tripod นะให้กับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะได้เข้าใจเกี่ยวกับระบบสกิลของเกมนี้นะฮะ ซึ่งระบบสกิลของ Lost Ark เนี่ยค่อนข้างเป็นจุดเด่นของเกมนี้นะเพราะว่าไม่เหมือน เ, เกม เอ็ม เอ็ม โอ อื่นนะฮะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในเกม Lost Ark เนี่ยนะครับสกิลเนี่ยมีด้วยกันสามส่วนนะฮะ หนึ่งนะฮะคือสกิลธรรมดาแปดอันเนี่ยนะฮะ สกิลเนี่ยเมื่อเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็จะได้ขึ้นมาจนเต็มนะฮะตรงนี้นะฮะเราสามารถเลือกมาใช้อะไรได้เลยนะฮะ เลือกมาได้แบบตามใจชอบเนี่ยนะแปดสกิล เอามาใส่ด้านล่างเนี่ยนะฮะ ส่วนที่สองนะฮะคือสกิล Ultimate นะฮะหรือ Awakening Skill นะฮะ สกิลเนี่ยเราต้องไปทำ quest มาซึ่งไม่ยากครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงอันเนี้ย มี cooldown ห้านาทีครับแล้วก็มี ให้เลือกเนี่ยสองอันนะฮะการจะใช้เนี่ย ต้องใช้หิน เอ่อ Chaos Fragment นะฮะซึ่งสามารถซื้อได้ตามร้านในเมืองนะฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคือ Identity Skill นะหรือสกิลประจำคลาสนั่นเอง แต่ละคลาสเนี่ยอันเนี้ยไม่เหมือนกันนะแล้วคลาสเดียวกันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับคือ มันจะเป็นสกิลที่เป็นเอกลักษณ์ประจำคลาสนะอย่างเช่น Summoner เนี่ยฮะ จะสามารถเสกเท้าลงมากระทืบเสก สัตว์ประหลาดเนี่ยมาทำ damage ได้นะครับอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเป็นคลาสอื่นนะอย่าง Berserker นะก็จะ มีปลดโหมดบ้าพลังนะหรือว่า Scouter ก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนที่ ซับซ้อนเนี่ยจะอยู่ที่สกิลธรรมดาเนี่ยแหละครับ สกิลธรรมดาเนี่ย เมื่อเริ่มต้นมาเนี่ยมันยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ แต่เวลาอัพไปเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มพลังให้กับสกิลนั้นๆได้นะครับ หรือ ถ้าจะ เหมือนเกมอื่นเนี่ยจะเป็นระบบ Talent ใน .A อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับถ้าตอนแรกเนี่ยเราได้เลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ เวลาที่เราอัพเป็นเลเวลสี่เนี่ยเราจะสามารถเลือกแถวบนได้นะฮะ เนี่ยนะครับเราลองเลือกให้ดูนะจากปกติเนี่ย ถ้ายังไม่มีอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะเราเสกมาตัวเดียวนะฮะ เวลาเราอัพไปเนี่ย ปุ๊บ มันจะเสริมความสามารถของเรามีให้เลือก อย่างถ้าเป็นธาตุเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะเป็นธาตุไฟ ม้าของเราเนี่ย จะเปลี่ยน เป็นเป็นไฟนะฮะเนี่ยนะฮะ มีเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากนะฮะแต่ละธาตุเนี่ย ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ ประจำธาตุ เนี่ยนะครับ ม้าน้ำแข็ง ซึ่งเวลาเราอัพไปที่ไปถึงเลเวลเจ็ดนะฮะ เราก็จะสามารถอัพแถวที่สองได้นะฮะ อย่าง เนี่ยนะฮะ ก็จะมีคุณสมบัติที่แรงเร็วเอ่อที่ดีขึ้นนะฮะ อย่างนี้ผมลองอัพมาวิ่งเร็วนะฮะ เนี่ยนะฮะ มาก็จะวิ่งเร็ว แล้วเวลาเราอัพไปถึงเลเวลสิบเนี่ยนะฮะ ก็จะได้อันสุดท้ายนะฮะ อย่างนี้นะฮะ สมเนี่ยเสกมาห้าตัวครับ เราสามารถเปลี่ยนอะไรแบบปรับได้ตามใจชอบเลยนะ อย่างเนี้ยฮะ เนี่ยนะฮะ เป็นม้ายูนิคอร์น เป็นม้าไฟอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เราสามารถปรับได้ตลอดเวลานะฮะ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเวลาอัพ skill เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอัพแล้วอัพเลยนะ แต่ว่าเกมเนี่ย เราสามารถเปลี่ยน skill เนี่ย ยังไงก็ได้นะ คือเปลี่ยนแทบได้แทบทุกที่นะ อาจจะมียกเว้นใน dungeon นะฮะ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแค่ตอน ตอนเริ่มเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าอย่างเวลาเราเดินอยู่ในเมือง เราไปเดินแบบธรรมดาเนี่ย หรือไปลง Chaos Dungeon อะไรอย่างเงี้ย ดันที่ไม่ใช่ เอ่อ dungeon บอส dungeon อะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะ แค่ skill เราไม่มี cooldown เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้เลยนะ skill พวกเนี้ยปรับแล้ว save ได้นะฮะ เราจะมีผัง มันจะมีผังให้สองอันนะ เราก็ save อันนึงสำหรับตีบอส อันนึงสำหรับตีมอนประมาณนี้นะครับ Skill point เนี่ยนะฮะ ยิ่งเราอัพเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะกิน skill point มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะ อย่างเช่นตอนที่เวลากำลังจะขึ้น กำลังจะได้ เอ่อ Tripod แถวที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ มันก็จะกิน point เยอะขึ้น ตอนที่จะได้อันที่สองเนี่ย ก็จะยิ่งกินกว่าเดิม แล้วจะยิ่งกินสุดๆนะตอน เลเวลสิบครับ ซึ่งเลเวล skill เนี่ย อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ที่น่าจะต้องรู้ไว้คือ เวลาที่เราเลเวลตัวละคร ห้าสิบห้า เนี่ยนะ เราจะสามารถอัพเลเวลได้เป็นเลเวลสิบเอ็ด แล้วถ้าเราตัวละครเลเวลหกสิบ เนี่ย เราจะสามารถอัพ เอ่อ skill ธรรมดาเป็นเลเวลสิบสอง ได้ skill ธรรมดาเนี่ยจะได้ผล คือได้ damage ที่เยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่าจะไม่ได้ perk เอ่อ Tripod ใหม่นะฮะ Tripod ที่มีเนี่ยคือ ตามที่เห็นนะฮะ skill point เนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยจะยังมีน้อยนะฮะ แต่ว่าเราสามารถไปหาเพิ่มได้ โดยผมจะให้เว็บนี้ไปนะฮะ ปาปูนิก้านะฮะ เว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บ Database นะไม่ใช่แค่ว่าเรื่อง Skill Point นะ เรื่องอื่นก็สามารถมาดูในเว็บนี้ได้นะฮะเนี่ยนะครับ เลือกที่ Skill Point แล้วเราก็เนี่ยนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ไปตามเก็บในที่ต่างๆนะให้ Skill Point เนี่ยได้เยอะขึ้น เราก็จะไล่ทำลงมาเรื่อยๆนะฮะ Skill Point เนี่ยมีความสามารถมีผลมากนะฮะกับความสามารถของตัวละคร ซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องไล่ทำนะ อาจจะเป็นการบังคับนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันจะทำให้ skill เราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เล่นสนุกขึ้นนะฮะ นอกเหนือจากระบบ skill แล้วเนี่ย ก็จะมีระบบ Tripod จริงๆด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเนี้ยเราไปดูที่อีกตัวละครของผมเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับอีกตัวของผมนะ เรื่องระบบ Tripod ระบบ Tripod เนี่ย จะมีส่วนที่เสริมให้ Tripod เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะ ตัวที่ปกติเนี่ยจะเป็นเลเวลหนึ่ง แต่เราสามารถทำให้เป็นเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ ได้ โดยเวลาเรา drop อุปกรณ์นะฮะ จาก Chaos Dungeon นะฮะ มันจะมี Tripod ติดมาด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถ set Tripod ที่เราต้องการได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ set Tripod เนี่ยเราก็เลือกเลยว่าเราอยากได้ Tripod อะไร อันนี้ผมจะเซตไว้แล้วนะฮะ ซึ่งเวลาเรา drop เอ่อเวลาเรา drop เนี่ยมันจะสุ่มนะฮะ แต่ว่าถ้ามันมี Tripod ที่เราเลือกเอาไว้เนี่ย มันก็จะเด้งแจ้งเตือนมานะฮะ เป็นรูป Tripod นะเหลี่ยมๆนะฮะ อยู่ที่มุมของชุดอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็เอาอุปกรณ์นั้นเนี่ยมาที่ เอ็น พี ซี Tripod นะฮะ ซึ่งหน้าตาเหมือนเป็นสัญลักษณ์นั่นเลย สัญลักษณ์ Tripod เนี่ยนะฮะ โดยที่เราสามารถเอามาใส่ในอุปกรณ์สวมใส่ได้ โดยการย้าย Tripod นั้นเนี่ยเข้ามาใส่อุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะสามารถใส่ได้สามอันนะฮะ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยอย่างเงี้ยเลยผมจะใส่ให้ดูนะฮะ เราเลือกอันที่เราจะเอาออก เราเลือกอันที่เราอาจจะเอาเข้า ซึ่งเลเวลเนี่ยจะมีผลในการประสบความสำเร็จนะฮะ เลเวลหนึ่งเนี่ยสามารถย้ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เลเวลสามจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเลเวลสี่จะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราสามารถใช้ผง Sage Powder นะฮะ เพื่อ double โอกาสติดได้นะฮะ ถ้าติดเนี่ยมันก็จะไปแทนอันเก่า แต่นี้ผมจะไม่ใส่นะฮะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ถ้าไม่ติดก็คือของก็จะหาย เอ่อ ของที่เราใช้เนี่ยจะหายเสมอนะ ไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ตาม อย่างเงี้ยเลเวลหนึ่งก็คือจะโอกาสจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งเวลาเราได้ Tripod ที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถ save มันเก็บไว้ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ จะมี storage box นะ เราก็สามเราเก็บ save เก็บไว้ทั้งตัวเลยฮะ เนี่ยนะ เรากด ยัดใส่ storage box ได้นะฮะ เผื่อเวลาเราต้องการเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย เราก็มากด จาก storage box เนี่ยย้ายกลับเข้ามาในอุปกรณ์ของเราได้นะฮะ เนี่ยนะครับ storage box เนี่ยนับเป็นแต่ละ tier นะฮะ อย่างนี้นะเป็น tier สาม tier สามก็จะเป็นของแค่ tier สามเท่านั้นนะฮะ ระหว่าง tier หนึ่ง tier สองเนี่ยนะก็ แยกกันนะ ไม่สามารถ ย้ายเข้ามาได้นะ ก็คือเวลาขึ้น tier เนี่ยก็จะต้องมาเก็บ Tripod นี่ใหม่นะฮะ เอ่อด้วยเมื่อกี้นะฮะ ผง ผงย้าย Tripod เนี่ย สามารถหาได้จาก challenge นะฮะ challenge เนี่ยเอ่อ จะอยู่เอ่อภาพจะอยู่หน้าจอนะ สามารถลงได้อาทิตย์ละครั้งนะครับ เลเวลของ Tripod เนี่ย จะนับแค่เลเวลที่สูงที่สุดเท่านั้นนะฮะ คือถ้าเรามีเลเวลสองกับเลเวลสามเนี่ยมันจะไม่บวกกัน มันจะนับแค่เลเวลสามเท่านั้นนะฮะ สำหรับเรื่องระบบ Tripod นะฮะก็หมดแล้วนะฮะ ส่วนเรื่อง gem เนี่ย หรือว่าเรื่อง rune เนี่ยฮะผมจะทำแยกเป็นให้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ หวังว่าในคลิปนี้ผมจะคลายความสงสัยสำหรับผู้เล่นใหม่ได้นะฮะว่าระบบ Tripod เนี่ยคืออะไรทำงานยังไงบ้างนะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้า ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ ขอบคุณมากครับ